สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะปลาพามาชมต้นไม้ ต้นไม้ชนิดนี้นะคะที่มีใบสีม่วงเหลือบๆแบบนี้นะคะสวยมากๆเลยนี่ก็คือนาคบริพัตรนั่นเองนะคะนาคบริพัตรนี่นะคะ เขาจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะแต่ก็สามารถมีความสูงได้ถึงสองเมตรเลยทีเดียวนะคะแต่ส่วนใหญ่เรายังไม่เคยเห็นต้นที่มันใหญ่ขึ้นไปขนาดนั้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นไม้กระถางเล็กๆหรือที่เขาเอาไปปลูกไปวางแซมๆในสวนนะคะ ค่ะนาคบริพัตรเนี่ยนอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วเนื่องจากชื่อที่มีความเป็นมงคลนะคะยังมีความสวยงามด้วยนะคะ ใบของเขานะคะเดี๋ยวจะขยับกล้องให้ดูใกล้ๆเนาะใบของเขาจะมี texture แบบนี้นะคะเอ่อจะหยาบๆมือเล็กน้อยนะคะไม่คันไม่อะไรนะคะคือเขามีความนูนต่ำสูงนูนนะคะแล้วก็ความเหลือบเนี่ยนะคะ สีม่วงเขาจะเหลือบๆเขียวขี้ม้านะคะ แบบนี้นะคะคือเขียวเนี่ยเป็นเขียวขี้ม้านะแล้วก็ออกม่วงม่วงเหลือบแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังคงหาซื้อได้ทั่วไปนั่นแหละค่ะแต่ว่าราคาก็ยังสูงอยู่นะ เอ่อราคาก็ยังแบบอย่างต้นนี้ปาซื้อมาสองร้อยนะคะ ซึ่ง สำหรับปาปาก็ว่ามันก็แพงอะนะคะแต่ว่า ร้านอื่นๆเขาก็ขายราคาใกล้เคียงอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่อะจะเห็นเป็นแค่กิ่งเดียวต้นเตี้ยๆเล็กๆนั่นนั่นก็คือประมาณร้อยกว่าๆแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็ ปาก็ซื้อเอามาไว้เพื่อขยายพันธุ์เก็บไว้นะคะเพราะส่วนตัวเนี่ยชอบตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลยค่ะ เห็นครั้งแรกเนี่ยหลายเดือนมากๆแล้วเป็นปีนั่นแหละแต่ตอนนั้นก็แพงตอนนี้ก็ยังแพงอยู่นะคะคือรอให้ราคาลงก็ยังไม่ค่อยลงเนาะอ่านี่นะคะมาดูใบที่แตกใหม่ดูสิสวยมากเลยเพื่อนเห็นปะ สีอันนี้คือใบที่แตกใหม่นะคะเนี่ยยอดเนี่ยสวยมากๆเลย อันนี้เขาเนื่องจากสีสันเขาสวยงามแบบนี้ใช่ไหมเขาเหมาะกับการที่ปลูกแซมๆในสวนนะคะ เอ่อคนก็จะนิยมเอามาปลูกแซมๆในสวนอย่างเหมือนกับพวกฤาษีผสมอะค่ะลักษณะกิ่งอะไรเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะคะ เอ่อคล้ายๆกันการขยายพันธุ์ก็คือตัดกิ่งปักชำเหมือนกันนะคะก็จะต้องให้มีข้อมีข้อนะคะหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งข้อที่ปักลงไปในดินนะเนาะค่ะแล้วก็ ตายังไม่เคยทดลองปักชำนะคะว่าชำแล้วจะติดรากง่ายเหมือนกับฤาษีผสมไหมเพราะว่าปาก็เพิ่งได้ต้นนี้มาไม่นานนะคะรอให้เขามีแตกกิ่งขึ้นไปยาวๆก่อนแล้วปาจะทดลองชำแล้วค่อยมาทำคลิปกันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะวันนี้ก็แค่พามาแนะนำนาคบริพัตรนะคะเผื่อว่าหลายๆท่านยังไม่รู้จักยังไม่เคยเห็นตัวนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไม้ที่ปาแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบไม้ใบนะคะแล้วก็เขาเป็นไม้รำไรนะคะไม้ร่มรำไรนะคะไม่ใช่แดดจัดนะว่าเนี่ยปาวางไว้ที่ร่มรำไรนะคะสีม่วงชัดเจนสวยมากเลยนะคะ ก็เอ่อร่มรำไรนี่คือใต้ต้นไม้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าใต้สแลนก็ได้นะคะ หรือว่าแซมแซมตามโคนต้นไม้ใหญ่ในสวนเราเนี่ยได้เหมือนกันเลยค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบไม้ใบนะคะ ค่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ